สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วผมขอแนะนำที่นี่เลย ขั้นเทพ ร้านบริการเติมเกมมือถือโคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire หรือแม้กระทั่ง พับ จี Mobile ร้านเขาก็มีเกมให้เลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี้ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการให้เยอะนะ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วย เพื่อที่เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ ครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสน Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยสามสิบสาม นั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ได้ทำการลงคลิปกันไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะเราก็ได้ทำการดันค่าพลังขึ้นมากันได้เป็น สิบเจ็ดล้านห้าแสนแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีกิจกรรมเข้ามานั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็นเป้าหมาย supply หรือว่าคอ rate up นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้คือเราไม่ได้อัดคลิปเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาทำการเปิดต่อกันสักหน่อยนะครับ ก็เหลืออยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ใบนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วในคลิปนี้เนี่ยจะสุ่มทั้งหมด สามร้อยห้า ใบเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูผมสุ่มกันในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ let's go โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตทำการอัปเดตอันดับค่าพลังของเรากันสักหน่อยนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเรามีค่าพลังอยู่ประมาณ สิบหก ล้านใช่ไหมวันนี้ก็ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดล้านห้าแสนแล้วนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็เป็นคุณมหัศจรรย์นะครับ ก็ยังมีค่าพลังเป็น top หนึ่งของเรานะพลัง สามสิบสอง ล้านเลยนะครับ ก็เลเวล เก้าสิบ นะ ตรงนี้คือเหมือนจะปั้นฟูบุกิกับทางส่วนของราชาได้สุดมากนะครับ แล้วก็มีเป็นทางส่วนของคอเออเป็น rune นะขออภัยเป็น rune สนามพลังขั้นพิเศษนะครับ แล้วก็มี rune แดงโล่อมตะนั่นเองนะครับ ก็เป็น rune ใหม่ที่เข้ามาเนาะ ส่วนที่สองก็เป็นคุณออกัสเหมือนเดิมและที่สามคุณหนุ่มชาวไร่ก็ ตอนนี้เราก็มาเป็นที่เจ็ดของเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็พลังห่างจากที่หกอยู่ราวๆประมาณหนึ่งล้านห้าแสนเนาะ ก็คิดว่าน่าจะตามทันนะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับจำนวนด่านเราก็อยู่อันดับที่ สิบห้า นะครับ ก็มีดาวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดาวนะครับ ที่หนึ่งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็มีดาวไล่เลี่ยกันอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวละครสุดแกร่งตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่หกของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ จี โฟร์ พลัง ห้าล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด หน่วยนะครับ ก็ที่หนึ่ง แปด ล้านเลยนะ เป็นในส่วนของฟูบุกิทั้งสองคนเลยนะครับ top เซิร์ฟของเรา แปดล้านเจ็ด เท่าๆกันเลยนะครับ ตรงนี้คือบอกเลยว่าสุดมากนะครับ คุณมหัศจรรย์กับคุณออกัสเนาะ ส่วนกิลโก้ค่าพลัง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะครับ ก็ขยับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนหัวหน้ากิลก็เป็นทางส่วนของคุณเซนกิใช่ไหมอันนี้เออ ก็อยู่ดีๆขึ้นมาเป็นหัวหน้ากิลเฉยเลยนะครับ <laughs> ส่วนตอนนี้ทีมของเราก็ได้มีการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ จี โฟร์ เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าล้านห้า ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวแยกอีกทีหนึ่งตอนที่ จี โฟร์ ขึ้นเป็น ห้า ดาวเหลืองนะครับ ก็คิดว่าน่าใช้เวลาอีกราวๆเดือน สอง เดือนน่าจะได้อยู่นะครับ ที่จะได้อัปเดต จี โฟร์ ห้า ดาวเหลืองเนาะ ตอนนี้ก็รอทำทางส่วนของ เอ่อราชาแล้วก็จักรพรรดิเด็กขึ้นมาให้เก่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่วันนี้เราจะมาทำการสุ่มคอม้ากันนะครับก็คือนี่เลยเป็นคออัศวินจักรกลนะครับก็มีพอดีนะครับที่เราทำการสุ่มกันไปในคลิปก่อนเนาะที่ได้สุ่มหาลูกแก้วม้าใช่ไหมก็ได้มาตอนนี้มีคอเป็นเลเวลสองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าใบของเราเนี่ยจะได้คอเพิ่มขึ้นมาเยอะแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หกใบแรกก่อนเลยละกันนะครับกดไปนะ เปิดมาชิ้นแรกเป็นคอของไอดอลนะครับหรือว่าคอหน้ากากหวานนั่นเองเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้เป็นของคอม้ามาสองเองนะอ่ะผมขอได้ทำการกดข้ามเลยละกันนะครับจะได้เร็วต่อการสุ่มเนาะ ตรงนี้คือยังเงียบอยู่นะ ผ่านมาแล้วสี่รอบนะครับตรงนี้ยังไม่มีคอสีส้มของม้าเลยนะโอ้โหเป็นคอดาวเด่นนะครับตรงนี้ เราโอ้โหเป็นเกริวกันชุบ ไปกันต่อฮะไปกันแบบรัวๆนะดูซิว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะคือ rate up จริงปะเนี่ย <laughs> ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วนะผ่านไปสิบสามรอบแล้วยังไม่เจอของสีทองของม้าเลยนะเนี่ย แย่ละ ตอนนี้ได้เป็นคอยุติธรรมของเจนอสมาแทนนะครับเฮ้ย มันอัปเดตจริงปะเนี่ยคนดูผมว่าไม่น่าใช่นะไปกดรัวๆ กดรัวๆกดรัวๆโอ้โหเออนี่แหละนี่นะครับออกมาเบิ้ลสามเลยนะแต่ว่าเป็นของคอจักรกลเนี่ยสองอันเท่านั้นนะครับตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วเรามีสามอันแล้วก็มีเป็นคอทารุณของบาคุซันอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับไปไปกันอีกแปดสิบเจ็ดนะครับได้คอดาวเด่นมาเป็นโซดาวเด่นนะครับตรงนี้ ไปครับอีกหกสิบใบสุดท้ายนะครับกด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 กันเลย ปื๊บปื๊บปื๊บอ่ามาอีกหนึ่งแล้วสำหรับทั้งส่วนของคอจักรกลนะ ปื๊บได้มาแล้วสามอันนะครับตรงนี้ยังไงเหลืออีกสี่สิบใบ แถมมาอีกสักอันหนึ่งได้ไหม เออนี่คือผมกดไปสามร้อยใบนี่คือจะให้แค่นี้จริงเหรอถ้ารวมมันเก่าด้วยนะ <laughs> โอ้โหได้เป็นคอโลหิตมานะก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับคงไม่มีแถมมาให้แล้ว ได้ของเจนัสมาโอเคครบเรียบร้อยนะครับสำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองใบนะอาขาดอีกสามใบไปกดให้มันครบๆแล้วกันนะครับจะได้หมดเหลือศูนย์พอดีอ่ะกดไป โอเคส่วนตรงนี้ก็มีการอัพดาวอยู่สามใบถ้าเกิดแลกมาหมดก็จะได้เป็นสิบสามใบนะครับก็ยังไม่ได้แล้วกันขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปรับรางวัลสุ่มกันดีกว่านะครับผมก็สุ่มไปสามร้อยห้าครั้งนะครับเป๊ะๆตามที่เราคำนวณไว้เลยเนาะก็ได้เป็นในส่วนของ สุ่มเลือกเศษสากล ยู อาร์ มาห้ากล่องนะครับตรงนี้แล้วก็มีพวกเศษม่วงของซอมบี้แมนนะครับจริงๆตรงนี้คือก็ไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่า ไอ ดี เรามันไม่มีซอมบี้แมน ยู อาร์ เนาะเนี่ย ไม่มีนะแต่ว่าที่ต้องการคือเรามาสุ่มเอา เอานี่เออแค่นี้แหละ <laughs> เรามาสุ่มเอาแค่นี้แหละไป กดรับไปเลยก็แล้วกันนะครับตรงนี้เนาะจริงๆถ้าเกิดจะเอาให้คุ้มผมบอกคนดูหลายรอบนะว่าดองถึงหกร้อยคือจะคุ้มค่าที่สุดนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับเราไม่ได้ซีเรียสเราชิวๆเราก็สุ่มๆไปเหอะนะครับส่วนตรงนี้ เอ่อสองร้อยยี่สิบใบใช่ไหมก็ยังดองไม่ครบนะครับเป็นของ ตัวอะไรบ้างอ่ะมี จี โฟร์ เกเรลกันชุบซูเปอร์ดาร์กชายราชาทะเลลึกอ๋อรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ผมก็ทำการดองอยู่นะตอนนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าใบนะครับ ตั๋วดำเจ็ดสิบสามนะ แล้วก็มีตั๋วอาวุธเจ็ดสิบเอ็ดใบนะครับ ตรงนี้ก็รอสุ่มทางส่วนของอัศวินจักรกลนะครับ ก็จะมาภายในเดือนหน้านี้แหละเนาะ ก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสุ่มสากล ยู อาร์ หน่อยละกันนะครับ ห้าอันเปิดเข้าไปปื๊บได้มาเป็นฮีโร่สามกับปีศาจสองนะครับ ตรงนี้ ไป กดรับของไปก่อนละกันนะครับ ใช้ใช้ไปปื๊บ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 ใช้ไปให้หมด ใช้ไปให้หมด อันนี้คืออะไร อันนี้คือเป็นกล่องเลือกตรา โอเค งั้นผมยังไม่เลือกละกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องสุ่มใช่ไหมกดไป ปื๊บปื๊บปื๊บมีอะไรอีก มีอะไรสุ่มไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อ ที่เลือกเศษตัวทั่วไป โอเค ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือ สุ่มปะ เลือก โอเค อันนี้ก็เป็นเลือกเหมือนกัน มีอะไรให้เราเปิดอีกไหม อันนี้เลือก อันนี้เปิดใช้รับชิ้นส่วนไอเทม อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็เลือกเหมือนกัน อาวุธเฉพาะ อันนี้สุ่มไป เปิดหน่อยละกันนะครับ ขออนุญาตแวะเปิดนิดนึงนะ คนดูคือดองไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ เปิดไป เปิดไป แล้วจะได้พลังมาอีกในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดอัพของเต็มทุกอย่างเนาะ นะ ประมาณนี้ส่วนที่เหลือ กล่องสุ่มไม่น่ามีแล้วนะครับ มันจะมีพวกแค่กล่องเลือกเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปอัพกันดูไหมว่าเราจะได้มาเท่าไหร่นะสำหรับค่าพลังตอนนี้ห้า ห้าแสนสองหมื่นนะทุกคนช่วยกันจำนะ ห้าแสนสองหมื่นนะ มาดูกันว่าถ้าเกิดเราอัพไปเนี่ย มันจะได้ขึ้นมาประมาณไหนนะครับสำหรับทางส่วนของคอจักรกลหรือว่าคอสวินจักรกลนั่นเองก็คือคอม้านั่นแหละเออจะพูดวนไปวนมาทำไมวะ โอเคมาทำการอัพเลยแล้วกันอันนี้ขึ้นเลเวลสี่แล้วปื้บขึ้นมาได้พลังมา เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้อัพขึ้นไป โอ้โหขาดหนึ่งนะ เพื่อขึ้นเลเวลสี่อันนี้เท่าไหร่ อัน อันนี้อัพขึ้นไป ปราบ โอ้โห ทะลวงไป ชึบพลังเด้งมาอีก เก้าหมื่นแปดพัน นะ ตีกลมๆก็คือแสนหนึ่งได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ขาดแค่ตรงนี้หนึ่งชิ้นนะ เรา เราสามารถหาได้อีกไหม มันมีให้เราเลือกปะไม่มี โอ้โห น่าจะต้องรอวันพรุ่งนี้นะ เหลือเวลาอีกสองวันเนาะก็หวังว่าในสองวันนี้เนี่ยจะสามารถฟุกสุ่มได้ทางส่วนของแผ่นจักรกลสองตรงนี้นะครับหนึ่งชิ้นเนาะเพื่อขึ้นคอเลเวลสี่นะครับ ก็จะปลดล็อกอันนี้นะครับ ทุกรอบจะได้รับพลังงานสามหน่วย แล้วก็ เมื่อลงต่อสู้ เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้รับเอฟเฟกต์ชำนาญคุ้มกายด้วย หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มี ชดเชย damage ที่ได้รับเอฟเฟกต์นี้มีผลปึ๊บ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 ไม่เกิน สิบห้า เท่าของ เอช พี ซ้อนทับกันได้ประมาณนี้คือมันน่าจะอัปเกรดขึ้นมาให้ดีขึ้นกว่าอันแรกเนาะก็คืออันนี้หกร้อยนะ เปลี่ยนขึ้นมาเป็นหกร้อยห้าสิบนะครับ ก็เอาไว้เผื่อลงทางส่วนของทีมที่สองทีมที่สามเนาะก็เป็นครอสำรองให้กับเราได้นะครับ ประมาณนี้อะ มีอะไรให้เราอัพอีกหรือเปล่าตรงนี้มีไหมไม่มีโอ้โหรอไปถึงเลเวลแปดแล้วแต่ว่า ไม่มีที่ให้อัพนะครับอ่ะอัพของคอบาคุซันหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาอีก เจ็ดพัน โอเคไป ขึ้นเลเวลสามกันดีกว่านะครับ กดไป ปืบพลังได้มาอีก เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ บอกเลยว่าเยอะมากเลยนะ มีอะไรอีก มีทั้งส่วนของคอเกเรลอีกนะครับ อัพไป ชืบเด้งมาอีก เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะ แล้วก็มีอ้อคอดาวเด่นของปู่บอมขึ้นเลเวลสามพอดีเลย มา อัพขึ้นไป ปราบมาหนึ่งทีอื้อหือพลังเด้งมาแบบจุกๆบอกเลยว่าเด้งมากันแบบเบิ่มเบิ่มนะตัวนี้ขึ้นได้อีกไหมขึ้นไม่ได้แล้วนะครับตันที่เลเวลหกแล้วสำหรับคอเด็กของเรานะครับตรงนี้มีอะไรอีกไหม มีคอยุงนะครับตรงนี้อ่ะเปิดใช้หน่อยละกันนะครับอัพขึ้นมาเปิดพลังเด้งมาอีก เจ็ดพัน นะครับก็น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วเนาะก็ต้องรอก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการอัพของแล้วก็ได้ค่าพลังเด้งมาประมาณ สามแสน กว่าเลยนะครับคือได้เยอะมากเลยนะตอนแรกผมคิดว่าจะได้สักแสนสองแสนนะครับแต่ว่าผิดคาดไปหน่อยก็เด้งขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หน่วยนะเฮ้ยเลขสวยซะด้วยนะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีโดยประมาณนี้นะครับก็คือแวะเข้ามาอัปเดตทีมให้ทุกคนดูเรื่องค่าพลังแล้วก็แวะเข้ามาสุ่มทางส่วนของครออัศวินจักรกลให้ทุกคนดูกันในคลิปนี้นะครับเนาะก็ยังไงก็ขอฝากไว้สำหรับร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดในประเทศไทยและที่ร้านขั้นเทพเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วทุกคนอยากเห็นคลิปแนวอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับบ๊ายบาย